มืดป่ะ มืดไหมครับ สวัสดีครับเช้าเช้า เอา NPR 120 ห้างแท้ปี41 ยาว5 เมตรมาให้ชมกันรถพร้อมใช้งานครับ รถสวยมากๆเดิมบางครับเดิมบางแอร์หนาว เครื่องดีจะสีสวยเนาะ มาดูกัน สีเดิมบางโรงงานครับ บางๆภายในสวยครบครับแอร์เย็น แอร์หนาว ภายในสวย ครับ รถไม่ช้ำครับรถได้เดิมได้สวยเนาะ สวยอยู่ แอร์เย็นเจี๊ยบครับคันนี้ เป็น NPR 120 นะครับ120 แรง5 เมตร นะครับ ยางใหม่ แกะกล่อง รถสภาพสวยมากครับก็ถือว่าสวยสุดในรุ่นก็แล้วกันคันนี้ เป็น NPR 120 แรง5 เมตรนะครับยางใหม่ เครื่องดีคันซีเทพเดี๋ยวมาดู คันซีกัน คันซีสวยทั้งลำครับ คันซีสวยทั้งลำนะฮะกระบะสวยครับคันซีสวยรถยังไม่ล้างนะครับเพิ่งมาถึง เนาะดูได้เลยสวยจริงคันนี้ คันซีไม่ต้องห่วงนะครับคือจบเลย กระบะสวยคันซีสวยครับ ราคาไม่แรงครับกระบะข้างก็ไม่มีผุ ดูรถได้ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กระบะสวยกิ๊กเลยครับ ปูผืนเลสเรียบร้อย กระบะนี้ถือว่า สวยคอกสวยครับพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเนาะ คันนี้ ก็สภาพ1 ใน 100เป็น NPR 120 ยาว5 เมตรเครื่อง 4 HF 100ฝาขาวอายกเครื่องดู120 HF ฝาขาว120แรงนะครับ มาดูชมเครื่องกัน ท่านที่หารถใช้งานอยู่ก็ไม่ผิดหวังครับ สภาพ1 ใน 100เครื่องแห้งกิ๊กครับเครื่องสดๆไม่มีไอไม่ไอไม่ดันไม่ร้อนครับเครื่องวิ่งทางไกลได้เลยคันนี้ เนาะ ภาษีสวยครับ วงเพจพื้นเก๋งยังสวยไม่มีผุนะครับ แอร์หนาวเนาะกระบะสวยทั้งลูก ท่านที่ต้องการรถใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ยางใหม่ครับคันนี้ยางใหม่ ก็ถือว่าสวย1 ใน 100ก็แล้วกัน120คันนี้เป็น120ปี41ยาว5 เมตรนะครับกระบะสวยพร้อมใช้งานคอกพร้อมใช้งานอะไรนะครับ พร้อมใช้งานไม่มีผุครับการันตีเครื่องดีคัสซีเทพครับแอร์หนาว สีก็มีรอยตามอายุการใช้งานบ้างแต่เดิมบางนะครับ ได้เดิมบาง ภาษีขาดทค66เนาะ เครื่องสวยครับเครื่องสวยเครื่องดี เครื่องดีภาษีสวยคันนี้การันตี ดูรถได้ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์เอาหัวลง คันนี้ดูได้ที่ดูชมตัวจริงได้ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคันนี้เนาะเป็น120เสริมแหนบมาแล้วหน้าหลังเฟืองท้ายเดิมครับแต่ว่าเป็น เสริมแหนบมาแล้วคัสซีสวยครับ คัสซีสวย เฟืองท้ายสวย สวยทั้งลำคันนี้ เกียร์แน่นเครื่องดีพร้อมใช้งานครับท่านที่ต้องการรถใช้งานก็สามารถโทรสอบถามได้ 0986147609 นะครับ 0986147609 ชมรถตัวจริงได้ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์เนาะท่านที่ต้องการ ซื้อใช้ซื้อขายได้ครับคันนี้ พร้อมๆครับ หลังใช้หลังขายได้เลยคันนี้แอร์หนาว เป็นสเปค5 เมตรนะครับคอกเหล็กสวยงาม นะครับแหนบเสริมมาแล้วเรียบร้อยเป็นรถ ทรงหล่ออยู่พอสมควรนะครับยังไม่ล้างถ้าล้างรอกว่านี้ครับ ราคาไม่แรงครับต่อรองกันได้เนาะโทรสอบถามได้ 0986147609 นะครับเสียนัด NPR ชัวร์การันตีนะครับ เอารถสวยๆมาให้ชมช่วง สายๆกัน โอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม